บางร้านนี่เห็นลูกค้าเหมือนกับเรามาขอทานอ่ะ
น้าต่ายวันนี้มาซื้ออะไรครับ
ซื้อเหล็กครับผม
ซื้อเหล็ก แล้วปกติชอบมาซื้ออะไรที่ร้านระยองเจอะ
มันก็เอาของทั่วๆไปแหละฮะ เพราะว่าของเป็นลูกค้าประจำอยู่นี่อยู่แล้ว
ลูกค้าประจำเลย
ครับเมื่อก่อนนี่มาประจำอยู่แล้วทรายครึ่งคิวก็ไปส่งอย่างเงี้ยติดใจ
อ๋อติดใจโอ้ยเป็นทรายครึ่งคิวก็ไปส่ง
ครับ ครับ
ปูนลูกเดียวผมก็ส่งแต่ว่าต้องรอนิดนึง
ครับ ครับผมเคยสั่งครึ่งคิวไปเก็บเงินหน้างานก็ไปได้อย่างเงี้ย
แล้วร้านอื่นเขาไม่ส่งให้อะครึ่งคิว
ไม่ไป
เหรอ
เก็บเงินหน้างานก็ยาก
แล้วเมื่อกี้เห็นบอกสาวๆที่ร้านนี้สวยจริงปะ
สวยฮะแบบพูดดีนิสัยดี
เออพูดดี
คบได้
คบได้
ครับ
อีกคำถามหนึ่งนะต่ายแล้วทำไมถึงชอบมาร้านนี้อีกนิดนึง
เพราะหนึ่งบริการกันเองนี่นะบริการกันเองแบบบางร้านนี่เห็นลูกค้าเหมือนกับเรามาขอทานอ่ะ
อ๋อโอเค
อ่าฮะอันนี้ก็เลยเห็นแบบเหมือนกันเองบริการดีก็เลยติดใจแบบ พอคบกันได้ครับผม
โอ้คบกันได้นะ
ครับ
ได้ขอบคุณครับนะสวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ มีปัญหาปรึกษาให้เก่า สวัสดีครับ